ข้อสอบแบบจับคู่นะครับคือ JMAT JMAT นี่ทำอย่างไร เราก็มาเตรียม นะครับ ข้อสอบใส่ใน Word ไว้ก่อนเลย ข้อสอบนี้สามารถจับคู่แบบเป็นตัวอักษรและเป็นรูปภาพก็ได้นะครับ เพราะนั้นเราก็มาเตรียมแบบใส่รูปภาพ กับแบบไม่ใส่รูปภาพ เตรียมให้จับคู่กันนี้ครับ นะ นี่เลย แล้วทีนี้วิธีการทำ เมื่อเราเปิดเข้าไปใน JMAT แล้ว นะครับ ก็จะมีหน้าต่าง ของการสร้างข้อสอบเป็นลักษณะนี้ครับ ตรง config ก็ เรามา ใส่จับคู่สัมพันธ์กันแบบสอบใช้เวลาเท่าไหร่ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับถูกต้องนะครับ ข้อไหนผิดก็เสียใจด้วยนะครับ bottom ก็ เหมือนเดิมตรวจคำตอบต่อไปยกเลิกอะไรแค่นี้ครับ Appearance สีจะเอาสีอะไรก็แล้วแต่ เวลา จะเอากี่นาทีก็ใส่เข้าไป ครับ นี่ส่วน Other นี้ก็โชว์ limit number อะไรต่างๆ ก็ให้กดใส่ด้วยให้ อันนี้คือให้มัน สุ่มครับ มันสุ่ม นะครับ ส่วน Custom ไม่ต้องทำอะไร CGS CGI ไม่ต้องทำอะไรครับเพราะยกเลิกไปแล้ว อย่าลืมนะครับ ตรงนี้กดเข้าไป พอเราติดเรียบร้อยแล้วเรากด Save แล้วกดโอเค แล้วก็กด Save As เพื่อ เก็บ config นี้ไว้ครับ เพื่อใช้ในอันต่อไป นี่มาดูวิธีการนะครับ เราก็เอา คำถามเนี่ยครับ คำถามเนี่ย มอนิเตอร์อันนี้คำตอบนะครับ มาใส่ อย่างนี้เลยมอนิเตอร์ คู่กับนี่ เนี่ยครับแค่นี้เองใส่ จนครบข้ออันนี้ถึง5ใช่ไหมครับเราก็ไปข้อต่อไปนี่ครับ นี่จนครบข้อ แล้วด้านล่างอย่าลืมนะครับ ตรงไอ้ default นะครับ ให้พิมพ์คำว่ากรุณาเลือกคำตอบ ที่สัมพันธ์กันครับ นี่ เห็นนี่เองครับ ครบและ10ข้อ อ้าวพอครบเรียบร้อยแล้วทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับ การ export ออกไปนะครับ จะมี2แบบ อันแรกจะให้แบบว่า ใช้เลือก แบบที่2ใช้ลากวาง นะครับ ทีนี้มาดู แบบแรก ซึ่งผมทำไว้เรียบร้อยแล้ว แบบแรกนะครับ แบบให้เลือก เป็นอย่างไร นะครับ นี่ครับแบบให้เลือกเป็นลักษณะนี้ครับ ก็คือ ให้เลือกเอา ตัวแปลงสัญญาณ sound card นะครับ เราก็เลือกดูว่าตัวไหน นี่ ตัวนี้อะไร นะครับ เราก็อ่าน นี่ครับ ก็เลือกเข้าไปแล้วตรวจคำตอบ ถ้าข้อไหน นะครับผิดเขาจะให้แก้ให้เฉลย นะครับจนกว่าจะเฉลยให้ครบ คะแนนที่จะขึ้นครับ ข้อสอบพวกนี้จะเป็นลักษณะนี้ครับ อันนี้คือให้แบบให้เลือกตอบนะครับ แล้วตรวจคำตอบ แล้วถ้าข้อไหนผิดเขาก็จะให้ เลือกครับลองเลือกใหม่นะครับอันนี้คือแบบให้เลือกนะครับส่วนตัวต่อไปแบบ ให้ลากวางครับ นะครับ เครื่องแสดงเสียง นี้หน้าไหนครับ หน่วยความจำ เดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไร อย่าลืมครับมันจะสุ่มให้ตลอดครับเปิดไงก็สุ่มพอเรากดเลือกให้สุ่ม ทีนี้สองข้อนี้ ลองใส่ผิดนะครับ พอตรวจคำตอบนี่ครับเขาจะแจ้งเลยว่าเสียใจนะครับ ลองใหม่อีกครั้งหนึ่งครับก็ตกลงแล้วก็ลองออกมา ใส่เข้าไป ตัวคำตอบ เนี่ยแหละครับ คะแนนก็ได้ 90% คือ 9 ข้อเต็ม 10 นะครับอันนี้คือวิธีการ นะครับใช้ข้อสอบแบบ จับคู่ นะครับ การสร้างข้อสอบก็ไม่ได้ยากเลยครับ ส่วนการสร้างข้อสอบจับคู่แบบใส่ภาพครับก็เหมือน นะครับในช้อยเลย เอาเมาส์มาวางแล้วก็ เลือกจากนี้ครับ insert ภาพเข้าไปนะครับแต่อย่าลืม ว่า ในกระเป๋าโฟลเดอร์ที่เก็บภาพนะครับ เราต้อง เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อย่าเป็นภาษาไทยเพราะเวลาขึ้น GitHub แล้วจะเปิดไม่เจอครับ ใส่ภาพก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เห็นไหมครับ เลือกเอาเนี่ยครับ อันนี้แบบเลือกนะครับอีกตัวหนึ่ง แบบจับคู่ นี่ครับ เราสามารถจับคู่ได้ ครับ อันนี้นักเรียนก็จะเห็นภาพ ทำให้เข้าใจง่าย ก็สำหรับเด็ก นะครับประถมต้นๆ แล้วก็ตรวจคำตอบ เห็นไหมครับ ก็เสร็จเรียบร้อย ถ้าเกิดว่า ไม่ถูก นะครับ อ๋อลืมไปครับ อันนี้เราเฉลยเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดไม่ถูกเขาจะให้เราแก้ตัวจะถูกครับ แล้วคิดคะแนนให้ นี่ก็เป็นข้อสอบแบบเติมคำทั้งแบบไม่ใส่ภาพและใส่ภาพครับ